สวัสดีครับ อยู่กับเราได้เดี๋ยวจัดให้อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็จะมากินยำหอยนางรมนะครับ อันนี้ก็ ซื้อมานะครับไม่ได้ทำเอง ผมสโลว์เลย หายากเนาะ หอยนางรมเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่หอยนางรมสิ หอยแครง <laughs> พูดผิดมัน เลยนะ หมดแล้ว เอาเปรียบผู้บริโภคมากเลย แหม บอกว่ายำผักรวมก็จบแล้ว ใช่ไหม 80 บาท ได้มาแค่เนี้ยหอย ที่เหลือดูผัก อ๋อ หอยแครง เอ้า ได้น้อยอ่ะ ไม่ถึงครึ่งกระเพาะผมเลยอะ หมดแล้ว เงือดหลาย เอ้า กินผักก็ได้ ครับผม คลิปนี้ก็เซ็งนะครับ ซื้อมา 80 บาท โอ้โห ได้แค่นี้เนาะ เสียความรู้สึก ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยแก้ตัวใหม่ เดี๋ยวซื้อหอยแครง ไม่ใช่หอยนางรมนะ หอยแครงมา แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาทำเองดีกว่า ทำเยอะๆ น่ากินกว่านี้เนาะ ครับผม ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ